สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จากราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ วันนี้พิมพ์จะมาทำนายดวงชะตาราศีมาในแบบไพ่ยิปซีเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันในเดือนกันยายนอ๋อวันนี้เราจะมาดูกันแบบไพ่ยิปซีเลยนะ อันดับแรกเลย พิมพ์ต้องบอกว่าใครที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะได้แม่นยำมากๆอ๋ออันดับต่อไปเราจะขออนุญาตในการอวยพรวันเกิดให้กับคุณกันเลยในเดือนกันยายนแบบนี้นะอ่าขอให้คุณกันจงมีความสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างตลอดกาลแล้วก็ตลอดไปเลยนะจ๊ะอ๋อและสำหรับคนที่ดูพิมพ์อยู่ในสถานีโหราศาสตร์เนี่ยทุกเจนเลยนะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าความสุขในแต่ละวันเนี่ยสำคัญเสมอเออไม่ใช่ไปคิดแต่เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ หาความสุขใส่ตัวเองด้วยนะจ๊ะเออที่รักเนาะงั้นเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากการสับไพ่เลยดีกว่านะตั้งจิตเลยอธิษฐานเลยคุณการอธิษฐานไว้ในใจเลยว่าเดือนนี้กันยายนเดือนเกิดของคุณเลยนะ คุณจะเป็นอย่างไรอ่าพอจะพอนี้เราสับไพ่เสร็จปุ๊บเราก็จะมาสับไพ่แล้วเราก็จะมากรีดไพ่นะอ๋อเราจะมาเริ่มดูตัวตนของคุณกันนะคะในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรเดือนนี้เป็นเดือนเกิดคุณด้วยก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราก็จะบอกว่าด้วยความที่เราต้องโฟกัสในพลังงานชีวิตที่ดีพลังงานสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาให้ชีวิตคุณดีนั่นเองนะเริ่มจับไพ่จากมือซ้ายเลยนะคะมือที่เรียกได้ว่าตรงกับข้างเดียวกับหัวใจเลยดีกว่านะเป็นมือที่เราจะใช้สัมผัสด้วยหัวใจในการจับไพ่ตัวตนคุณกันจะเป็นอย่างไรสองใบเลยนะจ๊ะอืมตื่นเต้นมากเลยนะคุณกันเปิดออกมาเป็นนี่เลยค่ะคุณกันสี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยจะหยิบจะจับจะหนีบจะเขาเรียกว่าเหยียบเอาไว้เนี่ยมันเหมือนมีในเรื่องของภาระหน้าที่อ๋อไม่ได้หมายถึงเรื่องการเงินอย่างเดียวหมายถึงภาระหน้าที่หมายถึงกิจกรรมหมายถึงสิ่งที่คุณจะต้องทำแสดงว่าเดือนนี้เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะต้องจัดการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้แต่เรื่องความรักอ๋ อ sorry เริ่มรู้สึกครึกครื้นแล้วสินะอ่าและอีกใบหนึ่งเลยค่ะคุณมาเป็นนี่เลยสี่ถ้วยค่ะอ่าสี่ถ้วยเนี่ยนะเราต้องบอกว่าหมายถึงตัวคุณเองเนี่ยมีเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมีเรื่องเข้ามาอีกแล้วก็แสดงว่ามีกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยให้คุณต้องทำจัดการและที่สำคัญเดือนนี้สังเกตหน้าไพ่ไหมว่าอืมเขามีความคิดนะแต่ไม่เชิงกังวลอ๋อมีความคิดนิดนึงว่าฉันจะต้องมีเหตุและปัจจัยที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้อย่างแน่นอนงั้นเรามาเริ่มต้นเลยค่ะว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะคุณกัน เราก็เชียร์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 มากเลยเดือนนี้นะคะการงานของคุณกันเป็นนี่เลยค่ะ Temperance ค่ะ Temperance เนี่ยคุณสังเกตหน้าไพ่เลยนะ Temperance เนี่ยหมายถึงว่ามีการโยกน้ำที่อยู่ในเขาเรียกว่าถ้วยสองใบเห็นไหมไปซ้ายไปขวาไปนู่นนี่นั่นเหมือนมีอะไรการปรับเปลี่ยนในเรื่องงานอ่าบางคนมีเกณฑ์ได้ย้ายงานได้โยกงานได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่ขยับขยายณที่นี้หมายถึงการขยับขยายในมุมกว้างด้วยนะแสดงว่าตัวคุณเองในหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องหน้าที่การงานบางคนเป็นกิจการของตัวเองก็มีการขยับขยายพื้นฐานในเรื่องของลูกค้าหรือบางคนทำงานอยู่ในออฟฟิศอ่าเป็นเนี่ยแหละเขาเรียกว่าทำงานในลักษณะของสำนักงานหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับองค์กรรูปแบบที่ทำกับคนหมู่มากฉันเองก็มีเกณฑ์ปรับมีเกณฑ์เปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งหรือบางคนก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการคบค้าสมาคมกับบุคคลภายนอกหรือบุคคลภายในเราเนี่ยที่เรียกได้ว่าในมุมกว้างเลยคุณจะต้องรู้จักคนเยอะขึ้นแน่นอนอ๋อสำหรับเดือนนี้เลยนะคะแล้วอีกใบหนึ่งไพ่ก็เตือนเลยคุณเด็กถือดาบคุณการเดือนนี้การงานของคุณเนี่ยจะมีความรีบร้อนเป็นพิเศษเลยนะแต่คุณอย่าหัวร้อนตามนะจังหวะการงงการงานเนี่ยยุ่งและเยอะมากเออแต่ไม่ได้ยุ่งยากเกินความสามารถของคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นเดือนนี้เดือนกันยายนถือว่าในเรื่องหน้าที่การงานน่ะมีการปรับเปลี่ยนขยับขยายในพื้นฐานมุมกว้างและที่สำคัญมีงานที่รีบร้อนแต่ไม่รนแน่นอนแล้วที่สำคัญตัวคุณเองจะจัดการในเรื่องการงานที่เรียกได้ว่ายุ่งมากๆเลยในเดือนนี้เนี่ยไปได้ด้วยดีสำคัญที่สุดเลยไพ่เตือนว่าคุณอย่าใจร้อนอย่าหัวร้อนอย่ามีในเรื่องของปากเสียงอย่ามีในเรื่องของวิวาทะกับคนที่ทำงานเดียวกันไม่ว่าจะระดับหัวหน้าจะระดับลูกน้องจะระดับไหนก็แล้วแต่คุณต้องคิดเสมอเลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีการทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะแล้วที่สำคัญเดือนนี้ อยู่ในจังหวะกันยายนแล้วกำลังจะปลายปีแล้วฉันเองจะต้องรีบทำผลงานถ้าฉันมีปัญหามีปากเสียงมีอะไรที่รู้สึกว่ามันร้อนในที่ทำงานเนี่ยมันจะทำให้งานของคุณกันเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรอย่าลืมสิมาต้นคลิปพิมพ์บอกว่าอะไรอ๋อ จังหวะชีวิตของเราเองเนี่ยนะความสุขในแต่ละวันสำคัญเสมอเพราะฉะนั้นการทำงานก็เหมือนกันเราต้องเน้นไปในเรื่องของความสุขด้วยสุขในที่นี้ต้องสุขใจด้วยนะสุขในที่นี้ก็ต้องมีความสุขแบ่งปันให้กับคนรอบข้างด้วยทำงานด้วยความสุขสำเร็จแน่นอนค่ะผลงานของคุณรายได้หรือแม้แต่สิ่งต่างๆที่จะมีการพัฒนาต่อยอดจะต้องมีความสำเร็จแบบสมบูรณ์แบบแน่นอนอย่าลืมนะอย่ามีวิวาทะกับใครเด็ดขาดเลยสำหรับเรื่องงานนะอ่ะงั้นเรามาดูการเงินในเดือนนี้เลยค่ะคุณกันจะเป็นยังไงการเงินของคุณกันในเดือนกันยายนนี้นะคะการเงินเป็นหนี้เลยนี่เลยไม่ได้เป็นหนี้นะคะเป็นใบนี้เลยค่ะเจ็ดไม้เท้าค่ะอืมการเงินเนี่ยถ้าเราแปลเป็นในเรื่องอะไรรายจ่ายก็จะมีเข้ามารอบทิศทางเลยเห็นไหมมีเข้ามารอบเลยแต่คุณก็ถือไม้เท้าอยู่ณขณะเดียวกันแสดงว่าเฮ้ยต่อให้มีรายจ่ายเยอะแค่ไหนเนี่ยฉันก็สามารถที่จะจัดการได้สามารถที่จะจัดแจงสามารถที่จะจ่ายได้นั่นเองคุณมีในเรื่องของอะไรเนี่ยต่างๆนานาที่ต้องดูตามหน้าไพ่เลยนะว่าคุณมีในเรื่องของการวางแผนเออคุณมีนัยยะของความคิดแล้วว่าฉันจะลงมือจ่ายอันไหนก่อนจัดลำดับให้ถูกต้องก่อนจะไม่ชนิดที่ว่าสุรุ่ยสุร่ายแล้วเออทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของการจ่ายเลยฉันมีความจำเป็นจะต้องจ่ายอันนี้ก่อนนะอันนี้รองลงมาอันนี้รอได้อันนี้เอาไว้ก่อนหรือบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเรียกได้ว่ามีการวางแผนเลยว่าฉันจะต้องมีการจ่ายตรงนี้แล้วก็มีการทำตรงนั้นเพื่อที่จะเอารายรับมาแล้วก็จ่ายตรงนี้ออกไปเหมือนคุณจะมีการหมุน cash flow ที่ค่อนข้างคล่องมากเลยอีกใบหนึ่งคุณได้เป็นนี่เลยค่ะ The Star อ๋อความหมาย The Star ประกบกับเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะบ่งบอกว่าต่อให้เรามีรายจ่ายเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะเออคุณก็สามารถจัดการได้แล้ว The Star หมายถึงว่าแถมมีหนำซ้ำเดือนนี้เป็นเดือนเกิดที่คุณจะมีเรื่องโชคลาภแน่นอนเออแล้วก็มีความโชคดีในเรื่องการเงินด้วยบางคนได้เงินชนิดที่ต้องบอกว่าฉันคิดว่าฉันเสียหายไปแล้วนะเออฉันคิดว่าฉันคงไม่ได้แล้วแหละอยู่ดีๆก็มีเงินที่คุณคิดว่าจะเสียไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาในบัญชีให้กับคุณหรือบางคนมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆพอชื่นใจละลื่นใจเลยสำหรับเดือนนี้พอ The Star มาทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหฉันมีโชคนะเดือนนี้เพราะฉะนั้นโชคเข้าข้างฉันแล้วฉันเองเนี่ยจะต้องบริหารจัดการเรื่องเงินเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีแน่ๆเลยนะงั้นเรามาดูความรักเลยคุณกัน ความรักสำหรับคุณพิมพ์ก็รู้สึกเบาใจในเรื่องความรักนะอ่านะคะความรักได้ไพ่อะไรเอ่ยสองใบเลยนะคะ ต้องบอกว่าเบาใจจริงๆเพราะใบแรกเปิดมาเลยค่ะคุณเป็นสี่ไม้เท้าค่ะด้วยความสี่ไม้เท้าต้องบอกว่าความรักในยะของคนมีคู่นะตอนนี้นะเดือนกันยาเป็นเดือนที่พระเสาร์เนี่ยถอยกลับและไม่มีอะไรเล็งมาที่ลัคนาของคุณและทำให้คุณรู้สึกเลยว่ามีความสบายใจมากขึ้นบางคนก็มีความรักที่ชนิดที่ว่าต่อยอดพัฒนาไปได้เพราะสี่ไม้เท้าเป็นอะไรเป็นการพัฒนาในเรื่องความรักคนที่เป็นคู่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องพัฒนากันไปเป็นพื้นฐานของครอบครัว อาจจะมีการแต่งงานหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวบางคนมีเกณฑ์ว่าช่วงนี้ก็จะมีบุตรธิดาเออมีความแบบอยากจะสร้างครอบครัวให้มันสมบูรณ์แบบอ่ะเพราะว่าสี่ไม้เท้าหมายถึงความมั่นคงในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่นะแล้วอีกใบหนึ่งเลยค่ะมาเป็นสามเหรียญค่ะคุณกับคู่นี่ก็แอบเซอร์ไพรส์กันเล็กน้อยเลยสำหรับเดือนเกิดคุณในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมีการแบบให้ของมีค่าแก่กันอ๋อถ้ามองไปสำหรับคนมีคู่เนี่ยนะก็สไตล์ว่าตอนนี้เอาอกเอาใจกันดีเป็นพิเศษเลยเข้าอกเข้าใจกันดีเป็นพิเศษเลยนะแต่สำหรับคนโสดพิมพ์ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากเลยนะเป็นช่วงที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าข้างคุณคุณมีความพึงพอใจใครแอบมองใครแอบส่องใครมีใจให้ใครเนี่ยดูสิเขาก็หันมามองอ๋อแต่นัยยะอีกนัยยะหนึ่งก็คือคุณก็ต้องดูด้วยว่าเอ้ยคนคนนั้นน่ะเขามีใครแล้วหรือยังอย่าไปข้องแวะกับชนิดที่เราจะต้องไปเป็นเลขสามเหมือนไพ่ใบนี้ว่าสามเหรียญเลยนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเขาเรียกว่าโซแซดก็ได้เออพอพลังงานชีวิตเราโซแซดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะขยับทำอะไรไงเออจังหวะคนโสดแน่นอนค่ะตอนนี้ feedback ดีเลยจากคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่หรือมีคนมาแอบรักแอบชอบคุณก็ได้นะถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับคนโสดอย่างแน่นอนอ่านะคะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะคุณกันจังหวะนี้เดือนนี้บทสรุปจะก้าวผ่านไปจนถึงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรคะอืมนะคะสองใบเลยค่ะ เปิดมาเป็นนี่เลยอัศวินดาบค่ะอัศวินดาบก็หมายถึงว่าอุ๊ยจังหวะเดือนนี้นะคุณเองอาจจะต้องมีการทำอะไรที่เยอะแยะมากเออบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำเนี่ยนะมันจะต้องถูกกำจัดถูกกระจัดออกไปโดยเร็วด้วยภายในเดือนกันยาเลยอย่าปล่อยค้างค้างไปถึงเดือนตุลานะเพราะเดือนตุลาเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณจะไม่มีเวลามาเก็บรายละเอียดเท่าไหร่แล้วเพราะเดือนตุลาเป็นจังหวะเดือนที่คุณเองจะต้อง fighting อย่างเดียวอัศวินดาบอ๋อขี่ม้าด้วยมีการแบบเหินทะยานเลยแสดงว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งการต่อสู้อ่าไม่ได้ไปออกรบที่ไหนแต่ต่อสู้กับตัวเองนั่นเองก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องให้คุณทำด้วยความรวดเร็วเลยอาจจะต้องวางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่กันยายนเลยนะเพราะฉะนั้นตุลาเตรียมไว้เลยค่ะคนที่ยังไม่ได้คิดวางแผนตอนนี้ต้องรีบวางแผนและจัดการเลยเพราะว่าเดือนตุลาเป็นเดือนที่ fighting แน่นอนนะแล้วอีกใบหนึ่งเลยค่ะเป็นเดทค่ะไม่ได้หมายถึงคุณจะไปเดทที่ไหนแต่หมายถึงการเริ่มต้นใหม่บางคนเนี่ยมีในเรื่องของการเริ่มต้นที่ทำงานใหม่อ่าหรือบางคนเริ่มที่จะในเรื่องของครอบครัวความรักก็ได้ในรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นในการสร้างหรือบางคนอาจจะมีนัยยะพิเศษเกี่ยวกับตัวเองเช่นบางคนก็จะมีการรักษาสุขภาพบางคนก็จะมีการเริ่มต้น คิดว่าเป็น point หลักการเริ่มต้นสำหรับตัวคุณในเดือนตุลาคมจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ในลักษณะของไพ่ยิปซีที่พิมพ์มาเขาเรียกว่าดูให้เออสำหรับเดือนกันยายนนะคะเผลอแป๊บเดียวกันยาอีกแล้วเห็นไหมกำลังจะปลายปีอีกแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นพิมพ์ฝากด้วยนะสำหรับเล่มนี้เลยค่ะเข็มทิศดวงชะตาอ่าหนังสือเข็มทิศดวงชะตาปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยเลยนะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงวันนี้กดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กันเยอะๆนะติดตามกันให้กำลังใจพิมพ์อย่างนี้ตลอดไปนะแล้วสัญญาเลยว่าจะมีคลิปดีๆแน่นอนปลายปีเนี่ยมีคลิปพิเศษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ